หัวข้อ 7.3 นะครับ คอยล์เย็นที่ ทำหน้าที่ ทำความเย็นให้ของไหลนะครับ คอยล์เย็นที่ทำความเย็นให้ของไหลเนี่ย อาจจะเป็นแบบ direct expansion นะครับ หรือเป็นแบบ flooded type ก็ได้นะครับ อันนี้คือแบบ วัฏจักรอัดไอแบบที่เรารู้จักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวแบบที่เป็น flooded ก็คือแบบน้ำท่วม นะที่มีของเหลวท่วมผิวคอยล์เนี่ยเป็นไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ Ground source heat pump นะครับ อันนี้ก็คือ ระบบ heat pump ที่ แลกเปลี่ยนความร้อนกับใต้ดินนะครับ อันนี้ก็มักจะใช้ น้ำเกลือนะครับ brine ตัวนี้ก็คือน้ำเกลือเนาะใช้สารทำความเย็นหรือว่าสารในการถ่ายเทความร้อนเนี่ย เป็นกลุ่มน้ำเกลือนะครับ อันนี้ก็มักจะใช้น้ำเกลือเนี่ย ในการ สะสมความร้อนหรือว่าดึงความร้อนแลกเปลี่ยนความร้อนกับใต้ดินนะครับ ตัวคอยล์เย็นเนี่ยก็จะทำหน้าที่ ทำความเย็นให้กับตัวน้ำเกลือนะครับ ในขณะที่ จะส่งมันลงไปในใต้ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อไปรวบรวมเอาความร้อนขึ้นมานะครับ คือเหมือนมันเป็นคนละวงจร ในการแลกเปลี่ยนความร้อนกันนะมันจะมีวงจร น้ำเกลือที่เวียน ระหว่างใต้ดิน กับมาในห้องเครื่องของเราอะนะครับ สมมุติว่ามันไปดึงความร้อนมาจากใต้ดินขึ้นมาเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเข้าตัว คอยล์ตัวหนึ่งนะซึ่งก็จะมาแลกเปลี่ยนความร้อนกับวงจรของน้ำเกลือตัวนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดชัดๆอีกทีหนึ่งตอนที่พูดถึงบท Heat Pump นะครับแล้วก็ระบบ ทั้งหมดของ Heat Pump นะครับ ส่วน คอยล์เย็นที่เป็นระบบ น้ำท่วมคอยล์เนี่ยหรือว่าดูในรูป 7.2 เนี่ย อันนี้จะมี ตัว สารทำความเย็นที่กำลังเดือดเนี่ย ในลักษณะที่ เป็นแบบสุ่มนะครับ ก็ ไอเนี่ยก็จะแยกออกไปทางข้างบนนะครับ อันนี้ลองดูรูป 7.2 กันก่อนเนาะ 7.2 ทรงก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแบบคอยล์เย็นแบบที่เป็นน้ำท่วมนะครับ ก็แบบแรกเป็น Shell and Tube นะครับ แบบที่2เป็นแบบแจ็คเก็ตนะครับตัว B เนาะ แล้วก็แบบที่3เป็น Raceway ก็ อันนี้ทรงก็คล้ายๆกับทางรถแข่งนะเขาก็อาจจะตั้งชื่อแบบนั้นเนาะ อย่างถ้าเป็น Shell and Tube ก็ทรงนี้ นะครับ ก็สารทำความเย็นก็ จะมีระดับท่วมตัว ผิวคอยแบบนี้เนาะ แล้วก็ ส่วนท่อที่เป็นสารอีกชนิดหนึ่งที่มาแลกเปลี่ยนความร้อนกันก็จะวิ่งอยู่ในท่อนี้นะครับ นะ ส่วนสารทำความเย็นก็จะท่วมอยู่อย่างนี้ อีกแบบหนึ่งก็ ตัว สาร ของไหลตัวหนึ่ง ก็จะวิ่งอยู่ในท่อด้านใน ส่วน สารทำความเย็นก็จะขังแล้วก็ท่วมผิวแลกเปลี่ยนความร้อนอยู่ในชั้นนอกนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ ตัวสารทำความเย็นก็จะท่วมอยู่นะครับ แล้วก็ ตัว สารอีกชนิดหนึ่งที่เป็นตัวแลกเปลี่ยนความร้อนก็จะวิ่งวนอยู่เนาะ นะครับ วิ่งวนอยู่นะครับ เห็นแล้วก็จะเป็นลักษณะที่ สารทำความเย็นก็จะท่วมพื้นผิวแลกเปลี่ยนความร้อนอยู่นี่เรียก flooded type นะครับ ในกรณีที่เป็นแอมโมเนียนะครับ ถ้าเกิดในนั้นมีตัวน้ำมันหล่อลื่นปนอยู่เนี่ย มันก็จะตกลงสู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะถูกดึงออก นะผ่าน ไอตัว drain port นะครับ ผ่านตัว หม้อ drain เนาะ หรือไม่ก็ ผ่านระบบท่อทางที่จะเป็นตัว drain น้ำมันออกนะครับ